จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราวันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเครื่องดูดเสมหะนะครับรุ่น วาย เอ็กซ์ เก้าสามศูนย์ ดี นะครับเป็นรุ่นสองโหลนะครับแบบนี้นะครับของ Smart นะครับอันนี้นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ จะมีปุ่ม เป็นปรับแรงดันนี่นะครับ เกแล้วก็สวิตช์ on off นะครับสิ่งที่ได้มามีอะไรบ้างครับ ลูกค้าได้เครื่องมาก็จะมีปลั๊กนี่เท้าเหยียบได้ด้วยเหรอโอเคสุดยอดเป็นเท้าเหยียบแล้วก็ลูกค้าถ้าเกิดได้ไปเราส่งต่างจังหวัดใช่ไหมครับมันก็จะมีนั่นเนาะสายอะไรนะสายยาวๆใช่ไหมครับจะอยู่ตรงนี้อืมเอาออกมาพร้อมกันเลยนี่ก็คือปลั๊กไฟเนาะแล้วก็สายยาวโอเคแล้วก็มีอะไรครับนี่นะครับสายไฟฟิลเตอร์ให้สองอันเลยเหรอโอเค แล้วก็ที่เหยียบเท้าครับไฟฟ้าโอเคอันนี้ก็จะเป็นคู่มือใช่ไหมครับพร้อมกับตัวนี้หัวดูดโอเคแล้วก็ฟิลฟิลเตอร์อ่าฟิลรี refill หรือว่าฟิลอะไรก็ได้นะ ฟิลฟิลฟิลตัดไฟโอเคแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กให้ดูแรงดันครับแรงมันดูดดีไหมนี่นะครับเครื่องมันจะมีล้อด้วยนะครับ
คือตัดไฟ
นี่นะครับขณะนี้เราเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับปลั๊กไฟเราก็จะเสียบด้านหลังตัวเครื่องนะครับแบบนี้นะครับ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกบอกนะครับหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยจนถึงเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับตอนนี้ช่างเรากำลังเสียบปลั๊กไฟฟ้าอยู่นะครับแล้วเราก็จะเสียบสายเท้าเหยียบนะครับแล้วเรา test กัน ได้ยินเสียงครับผู้หญิงลองเหยียบให้เขาหน่อย อืมเสียงก็จะเงียบอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองปรับดูได้ไหมอืม
อันนี้ปรับมาที่สุด
ปิดเลย
มีสุดมายังไงที่สุด
โอเค
กระดีดมาที่
จะดีดไปเรื่อยๆเกมก็จะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ขึ้นมายัน
อืมเสียงก็เงียบอยู่นะครับ สุดยอด โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวช่างบอกว่าเราจะสามารถใช้แบบเป็นไฟฟ้าได้นะครับอ่ะเราก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ให้ปิดมาที่ off ใช่ไหมครับเราก็จะใช้เท้าเหยียบแบบนี้นะครับอ่ะลองกดดูอ่าก็นี่คือในสถานะใช้เท้าเหยียบนะครับแต่ทีนี้เราจะมาใช้แบบดูดเสมหะใช่ไหมครับอ่ะเราก็เปิดไปที่ on โดยที่เราไม่ใช้เท้าเหยียบนะอ่าอันนี้มันก็จะดูดได้ต่อเนื่องเราก็เสียบสายยาวๆตรงนี้นะครับบริษัทแถมให้ไปนะครับโอเคลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทได้นะครับเราจะปักลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างของ
อันนี้ต่อเนื่องเลย
YouTube นะครับคุณลูกค้ากดเข้าไปเลยนะครับจะมีแอดมินคอยดูแลอยู่ สามสิบ คนนะครับที่เหลือก็เป็นลูกค้าที่อยู่ในนั้นนะครับขอบคุณมากเลยครับ